ทำเป็นเล่นตลอด จะเล่นกับไฟ
ว้าย
ไปหาจีบไว้หลอกไม่ต้องบอก ความของเธอบอกอยู่หน้าจอ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
สองชอรอวิว
สองชอรอวิว
สวัสดีค่ะชนิค่ะ
สวัสดีค่ะชะพลูค่ะ เย้
ตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วเว้ย
เอ้ ย
ทุกคนขอบคุณสำหรับการติดตาม Subscribe แล้วก็ที่เข้ามาดูกันทุกคนเลยนะคะ
ขอบคุณ
วันนี้มาถึง อี พี สอง ดูพวกเราวันนี้ ซูมค่ะ
เอ้
เอ
ย
อ ชมพูชมใจ ก็น่าจะเดาได้แล้วว่าเราวันนี้เราจะมา
เอาวันนี้ค่ะ เราจะมา reaction เพลงของ girl group ที่แบบชื่อดัง ยอดฮิตมากๆในขณะนี้อุ้ย
อื ม ชื่อดังยอดฮิตจะเป็นใครไม่ได้เลยที่ต้องเพิ่ง comeback มา
อืม
เป็นวงพี่วงน้องพี่สาวน้องสาวกับ
อ่า
ATLAS นะคะ นั่นก็คือวง
โฟ
โฟ
ร์อีฟ
อี
แต่ตอนนี้นะคะ โฟร์ อีฟ เขาเพิ่ง comeback มาพร้อมกับเพลงใหม่ล่าสุดของเขาที่มีชื่อเพลงว่า
ไปล้อเล่นไกลๆ
เออ
อืม
แค่ฟังจากชื่อเพลงก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันจะมีใครมาเล่นกับใจอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเออแล้วแบบไปเราเล่นไกลๆ
เฮ้ย เออ แบบตัวแม่ เออ ไปไกลๆอะไรเงี้ย
เออ
เออ ไม่สนุกด้วยนะเว้ย
เออ เออ ซึ่งจาก key visual ที่เขาปล่อยออกมา
เอ้ย
ก็มีความแบบคุณหนูคุณใจ
เออคุณคุณใจ
คุณหนูท่านหนึ่งที่แบบ
มีคนแบบว่าจัดปาร์ตี้กับเพื่อนสาวเป็น
เออแต่ปาร์ตี้กับเพื่อนสาว
ลูกลูกคุณจัดปาร์ตี้กับเพื่อนสาว แล้วก็มีแขกรับเชิญ
เอ้ ย
ซึ่งแขกรับเชิญนั้นจะเป็นใคร
ก็ต้องไปรอติดตามชมกัน
ต้องรอติดตาม
ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
มาละมาละมาละ
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยฮันน่าสวยมากเฮ้ยสวยนะ
โอ้ยเขย่าขนมเอ้าตาออมสวยจังอ่ะ
อุ้ย อุ้ยมีคนกดจริง
ลืมไปหรือเปล่าว่าฉันเองก็มีความรู้สึก
อุ้ย
เสียงหัวใจที่มันดังตึกตึกเธอกำลังทำให้ฉันรู้สึกหวั่นไหวได้ไหมวันนี้ที่เราเก็บไว้จากใจ
จำเอ้ยเราอายเป็นเอ้ยดูหน้าอายดิ
ควรหรือเปล่า
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
วันสะพาย
นี่มากอดกอดได้เปล่าใจหยอกหยอกอย่าเล่นกับไฟ
อุ้ยดูผู้ใหญ่ปะโอ๊ะ ว้าย
ไปหาจีบไว้หลอกหลอกเรียกที่เธอไม่ถนัดกันเรียกที่รักก็ได้นะหยอกทำเป็นเล่นตลอดเดี๋ยวเดี๋ยว
เขินเอ้ยโอ้โห
กันได้ไหม เพราะว่าคนที่คิดไปไกลนั้นมันเป็นฉันตลอดถ้าหากว่าไม่รักอย่าทำน่ารักได้ไหมฝันดีไม่ต้องบอกเธอลงท้าย
อุ้ย
มีมืออ่ะ
ชาวบ้านหนึ่ง
ชาวบ้าน หยิบให้อ่าน
ว้า
เตือนฉัน
เหลือแต่หวยแล้วบัดนี้
กูเขินส่วนสูงอ่ะ
ข้อความของเธอบ่อยหน้าจอ วันใดที่ฉันเหงา
โอ้ยอายกับพริบตาเยอะลูกพี่หนาว
เธอก็ชอบเข้ามาปลอบใจ คุยกับเธอได้นะ เรื่องที่ไม่รู้จะบอกใคร แค่คำว่าหยอกไง
โอ้ยน่ารักมาก
แต่ทำไมหวั่นไหวขึ้นทุกที เธอชอบพูดว่าไม่กลัวนะฉันบอกก็ไม่ได้กลัวนะรถไฟไม่กี่ขบวนนะแต่แบบหัวใจไม่ควรนะเธอเธอแค่เล่นสนุกสนานสนุกมากไหมนะเธอ
อุ้ย อุ้ย โอ้ยข้างหลังน่ารักจัง
เออ
มันยิ่งจะหวานถ้าแค่ล้อเล่นจระเข้ฟาดหาง
อุ้ยจระเข้ฟาดหาง
เอ้ย น่ารักอ่ะทำไมเพลงน่ารักจังอ่ะ
อย่ามาบอก
มันดูเศร้าแต่มันแบบน่ารักเนาะ
มาแค่หยอกกัน รบกวนช่วยเห็นใจ รบกวนอย่าให้เธอ ไม่รักอย่าทำเหมือนห่วงอย่าทำเป็นห่วงกันได้ไหม
เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะ อะ อ้า
คิดไปไกลนะมันเป็นฉันตลอดถ้าหากว่าไม่รักอย่าทำ
โอ้นิ่ง อู้ ชาวบ้านชาวบ้านกูไม่รู้กูไม่รู้อ่ะเช็ดเช็ด
ชาวบ้าน
บอกเธอลงท้ายด้วยคำว่าหยอก
อุ้ยใหม่สวยมากเลยอ่ะ
ไปล้อเล่นไกลไกล ถ้าหากว่าไม่รักอย่าทำมันห่วงอย่าทำเป็นห่วงกันได้ไหม เพราะว่าคนที่คิดไว้ไกลนั้นมันเป็นฉันตลอดถ้าหากว่าไม่รักอย่าทำน่ารัก
มีเตรียมของขวัญให้
อุ้ยดูสายตาเขาดิ
ได้ไหมฝันดีไม่ต้องบอกเธอลงท้ายด้วยคำว่าหยอกไปล้อเล่นไกลไกล
เออ
เธอลงท้ายด้วยคำว่าหยอกไปล้อเล่นไกลไกล
แซวแซว
แซวแซวแซว My <laughs> my friend โคตรแย่
ไม่อะไรอ่ะ โอ้โห ช็อตเปรี้ยเลย
สอดเปรีย
อุ้ย
เธอลงท้ายด้วยคำว่าหยอกไปล้อเล่นไกลไกล
อื
สวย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 
ม อืม อุ้ยน่ารักจังโอ้ย
โอ้โหขนตาแบบ
อื ม
โอ้ย mood น่ารักมากแล้วช็อตทำไม <laughs> คือก็เข้าใจที่มันตรงกับเพลงนะแต่ว่าช็อตทำไม
ไอคนแบบนี้นี่มัน
ขอให้พระทำโทษอย่างหนัก
โดนแน่แกโดนแน่
หมายถึงจำ
มึง
เอ้ยไม่แต่แบบว่าสวยจังเลยอ่ะ
โหทุกคน ชุดดีมาก makeup ดีมาก
เออขนตาทุกคนคือแบบเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นคือแบบจับแบบอือหือ
ขนตาช่อที่ฉันใฝ่ฝันนะคะทุกคน
เออ
อย่ากระพริบตาเยอะพี่หนาว หนาวมาก
ไม่แล้วแบบ แต่อายนี่ก็สมสมกับเป็นนักแสดงเนาะ
อืม ดีมากเลยงานใส่ตรงสายตาเด้อ
แบบ สายตรงสายตาความเขินแบบ มีความแบบ
อุ้ยเธอแต่พระเอกเขาก็ไม่ธรรมดา
<laughs> อันนั้นว่าเขิน เออเขาก็
เพราะตอนนี้เขาก็เพิ่งมีผลงานแสดงเรื่องเพื่อนไม่สนิทเออ
อืม เธอดูแล้วนี
ฉันดูแล้วแต่ฉันจะไม่
่
spoil หรอกนะ
เอ
ให้ทุกคนไป้ดูเองนะ
ย แต่ว่าแบบ
พูดถึงแบบ
พูดถึงเพลงเมื่อกี้รู้สึกว่าแบบ
อืม
เพลงมันค่อนข้างแบบว่า มัน
เป็นความแปลกใหม่อีกแล้วของ โฟร์อีฟ
เออมันไม่ค่อยทำแบบอย่างเงี้ย
เออมันเป็นจังหวะ medium ค่อนไปทางช้าเลยอะแบบว่าซึ่ง
เออ
โฟร์อีฟ ไม่ค่อยมีเพลงแนวนี้คือมันจะมีแต่ช้าไปเลยก็คือหยดน้ำตาใช่ไหมที่แบบช้าไปเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ภาพหล่อที่จะเป็นช้าๆหน่อยแต่อันเนี้ยเป็นเหมือนแบบว่ากึ่งช้ากึ่งเร็ว คือไม่ได้ช้าขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้เร็วเลยแบบจังหวะที่แบบ
อืม เออ
โยกหัวตามอะไรอย่างงี้ได้
แล้ว จังหวะแรปจังหวะอะไรคือแบบน่ารัก
อุ้ยน่ารักมาก
น่ารักมากคือแบบมีความแล้วมุมกล้องที่ใช้อ่ะมันแบบ
เออแบบ
มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วตัวเล็กตัวน้อยแล้วทุกคนก็ดูแบบว่าเล่นกับก็แบบ
ถ่ายอย่างนี้ เออ น่ารักมาก
เออ
ส่วนตัวเราชอบ mood and tone
ใช่ไหม
ของเพลงนี้มาก มันมีความแบบ เป็นโทนสีแบบผู้หญิงอ่ะ แล้วมีความแบบน่ารัก
เออ บาร์บี้อ่ะ
เออมันเหมือนอยู่ในแก๊งบาร์บี้
มันคือมันแบบ feel บาร์บี้คือชอบแบบ ชอบความ เอ็ม วี ที่มันไปทางหนึ่งแล้วเพลงเพลงมันยังไปอีกทางหนึ่งอยู่อะแล้วมันค่อยมาช็อตอะคือคือที่ที่บ่นแต่ว่าก็ชอบนะอืมบ่นแบบโอ้โหเราแบบแทบจะเอ๊ะมันมันไปด้วยกันไหมตอนดู
เออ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 
เอ็ม วี ตอนแรกกับเพลง
อ่า
แบบเอ๊ะ เอ็ม วี ก็ดูน่ารักอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วจบ
อื ม
my friends
My friend โอเคมาตอนแรกตอนแรกอ่ะตอนแรกใช้เห็นเป็น
my friend okay yo
my girl เว้ย ก็เลยบอกว่า เฮ้ย my girl วะฉันนี้บอก my friend จบ <laughs> ช็อตเปรี้ย
ช็อตเปรีย
การไฟฟ้าแห่งภูมิภาค
เออ
แย่มาก แต่ว่าแบบ เนื้อเพลงอะก็คือแบบว่า ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าแบบอีเดียน่าจะแบบคิดแค่เพื่อนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ แบบว่าลงท้ายด้วยคำว่าหยอกหยอกเออหยอกก็ไปล้อเล่นไกลๆเออ
เออ ไปล้อเล่นไกลๆ ใช่ ฉันไม่ใช่ของเล่นของเธอนะเธอจะมาเล่นกับใจฉันไม่ได้
เออเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนนะเว้ย
เออใช่
เออใคร
ไอ้คนแบบนี้มันน่าโดนจริงๆ
ปล่อยปล่อยมัน อืม
ไอ้คนที่แบบไม่สามารถให้สถานะเราไกลกว่าเพื่อนได้อะแต่ก็ยังทำตัวมากกว่าเพื่อนเก็ตปะ
อืม อืม
ไม่ได้นะคะแบบนี้ไม่โอเคนะคะทุกคน
อืม อยู่ในสถานะเพื่อนสนิทแต่ให้ความใกล้ชิดเกินเพื่อนเฮ้ย
เฮ้ ย มันเกินไปหรือเปล่า
เออกันไปหรือเปล่า
โห
ได้ยังไงได้ยังไงมาทำอย่างนี้ได้ยังไง
มันเจ็บตรงนี้
ไปเล่นกับกำแพงบ้านแกไป
เออ
ไปเป็นเพื่อนกับกำแพงบ้านแก เออไม่แต่แบบฉันชอบความแบบว่าเสื้อผ้าหน้าผมที่แบบ
อุ้ย ชุดดีมาก
คือ มันชุดเดียวเนาะใช่ไหมชุดเดียวชุดเดียวแต่มันเอาอยู่
อืมชุดเดียวมีชุดเดียว เออ
ปกติทุก เอ็ม วี เราจะต้องมีแบบหลายลุคมีแบบมีชุดสองชุดสามชุดอันนี้คือแบบเอาอยู่มากคือเป็นซีนเป็น
สองชุดขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย
เอ็ม วี ที่ เล่าเรื่องด้วย ด้วยซีนเดียว
เออใช่มีแค่มีแค่สองซีนเองป่ะเป็นซีนในห้องนั่งเล่นกับ
กับห้องครัวปะ
ห้องครัวแล้วก็เออมีแค่นี้มีแค่สองซีน
เออมันมันคือเหมือนเป็นซีนพร้อมๆกันที่แบบเกิดขึ้นแค่สั้นๆแล้วก็เขามาแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็ไปแล้วเขาก็ช็อต
ใช่ใช่ใช่ เออ
feel ทิ้งเราไว้
เออ
มันแบบมันคือไม่ต้องทำความเข้าใจเรื่องราวเยอะ
มันเป็นเรื่องราวที่ย่อยง่ายอะแบบว่ามันเหมือนมันเหมือนเราดูซีรีส์ตอนหนึ่งสั้นๆแต่ว่าเข้าใจทุกอย่างว่าสองคนเนี้ยแบบมันต้องความสัมพันธ์ประมาณไหน
เออ เอ
เออ
อเป็นแบบการเล่าเรื่องแบบ
แล้วแบบว่าเข้าใจทุกอย่าง
feel หนังสั้น
เออเป็น feel หนังสั้น
feel feel หนังสั้นดูแป๊บเดียวแล้วก็ออกก่อนหน้านี้มันเป็นยังไง
เออ
แล้วอันนี้มันเป็นยังไงต่อแล้วก็จบยังไงคือครบจบแบบเอ้ยปาร์ตี้กับเพื่อนเสร็จอุ้ยผู้ชายมาผู้ชายมาเซอร์ไพรส์ด้วยนะเพราะว่าเขาเขาตกใจ
ใช่ เออ เออมาเซอร์ไพรส์ เพราะเขาไม่รู้มาก่อนว่าจะมาอะไรอย่างงี้
เขาไม่รู้มาก่อนว่าจะมาอะไรเงี้ยเขาก็แบบมีความเซอร์ไพรส์แบบว้าวเธอมาเหรอแบบเขินจัง
เฮ้ยเราต้องแบบสำคัญแน่เลยเขามาวันวันเกิดเราอะไรอย่างเงี้
เออ
ย
เราไม่ไม่ได้เชิญใครมาเยอะแยะอะไรเงี้ยเขายังอุตส่าห์มา
เออเชิญมาแค่แบบแก๊งสาวๆของเราแบบเขาจำวันเกิดเราได้เขาผมมาเซอร์ไพรส์วันเกิดที่บ้านเลยนะเว้ย
อืม สรุปแบบว่าเออเราถือเค้กมาเนาะ
เออเหลือเค้กมาด้วยอืม
สรุป bye bye กลับแล้วนะ
เออ
my friend
my friend
<laughs> เฮ้ยเพื่อน
<laughs> โคตรแย่ เพื่อนรัก
เพื่อนรักแต่เขาคุมโทนดีเนาะแบบ
อืม
แล้วชอบที่แบบเอาผู้ชายมาอีกสีหนึ่งแล้วมันก็ตัดไปเลย
เออเป็นสีโทนที่ตัดกันเลยนะแบบชมพูกับเขียว
เออมีความแบบ
แบบตัดไปเลย
แต่ว่าชุดแบบคุณผู้ชายก็ดูดูแบบคุณหนูเหมือนกัน
ก็ลูกคุณท่านหนึ่งเออ
<laughs> ลูกคุณท่านหนึ่งเหมือนกันเป็นแก๊งลูกคุณที่แบบ
ลูกคุณท่านหนึ่ง เออ
เขาอยู่ในบาร์บี้เนาะเคนบาร์บี้อย่างเงี้ย
โอ้ยฉันนึกถึงนึกถึงนึกถึงเคนกับบาร์บี้
อยู่ในปาร์ตี้ปาร์ตี้ของบาร์บี้อะไรอย่างเงี้ยเอ่อแล้วก็แบบเคนก็มาเซอร์ไพรส์
ใช
แต่เป็นเพื่อนรัก
ความสัมพันธ์แบบเพื่อนรัก นั่นแหละ
เออ เธอชอบอะไรที่สุด
ชอบพี่ไม้ค่ะ
ว่าแล้วต้องตอบนี้
เราเล่น
แย่มาก
เรานั่นแหละอย่างที่บอกไปว่าชอบ mood and tone ชอบการ
อืม
จัดวางสีในในฉากอะมันจะแบบข้างหลังมันจะเป็นสีออกแบบม่วงๆฟ้าๆหน่อยแล้วแบบชุดของน้องๆเป็นสีชมพู
อืม
มันเป็นโทนสีที่น่ารักมากคือแบบไม่รู้ด้วยความที่เราชอบสีม่วงอยู่แล้วด้วยหรือเปล่ามันเลยดูแบบ
อืม
มันดูเข้ากันไปหมดเลยอะม่วงกับชมพูมันอยู่ด้วยกันแล้วแบบมันน่ารักมันเป็นโทนสีที่แบบน่ารักอะไรอย่างนี้
นี่ไง
เออใช่
ม่วงกับชมพูอยู่ด้วยกัน
น่ารัก
น่ารัก
นั่นแหละ
เออ
รู้สึกว่าแบบเป็น เอ็ม วี ที่ น้องๆทุกคนสวยแบบสวยมากแล้วแบบว่าสามารถดูได้เรื่อยๆเลยมันสบายตามากๆอะเป็นแบบเป็นโทนสีที่แบบเออน่ามองดูแลเพลินตาอะไรอย่างนี้
เออมันมันเพลินตาด้วยด้วยความที่เพลงมันแบบ
เออเป็นมีเดียมด้วยอืม
เป็น medium ด้วย เพราะว่าตอนแรกอะเห็น key visual นึกว่าเพลงจะมาแบบตืดๆหน่อยแบบ
เออ
ปาร์ตี้แบบตืดๆอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าแบบมาเป็น
ใช่
medium ก็เอ๊ะ
อืม
มันมันดูแบบมันมันมันไม่ต้องฟังแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคือมันเปิดฟังตอนไหนก็ได้
เออ อ่าใช่เราฟังตอนขับรถแบบโยกโยกเบาๆอะไรอย่างเงี้ยได้
เออ เบาๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบถ้าไม่ดู เอ็ม วี ก็คือเป็นเพลงเศร้านะเป็นเป็น
โอ้ เนื้อเนื้อหาจะเศร้านะเอาจริง
เออ แบบว่าเป็นเพลงจังหวะแบบแอบเศร้านิดนึงอะไรอย่างงี้
ๆอืม ชนีชอบอะไรใน เอ็ม วี เพลงนี้
ชอบอะไรหรอ จริงๆชอบแบบ การที่ เอ็ม วี เหมือน ก็เป็นการเล่าเรื่องนั่นแหละชอบชอบ
อืม
เอ็ม วี ที่ปกติส่วนตัวเป็นคนชอบ เอ็ม วี ที่มีเรื่องราว
อืม
ชอบดู เอ็ม วี ที่เป็นแบบเป็น movie เอ็มวี
อา
เป็นหนั่งอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วพอแบบดูมันได้เห็นเหมือน
อืม
เหมือนเห็น skill ของทุกคนในการแสดงด้วยอะไรเงี้ยมันมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน
อืม
มันน่ารักดีอ่ะมัน
เออ
เห็นเขาแล้วแล้วเขาดูเป็นแก๊งที่เขาอยู่กันอย่างนี้จริงๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ผมว่ามันมันดูแบบมันดู real สำหรับ โฟร์ อีฟ เพราะว่าเวลา โฟร์ อีฟ แบบมีอะไรเงี้ยก็แซวกันอย่างเงี้ยเออมันดู
เออเออเออแบบเป็นธรรมชาติมาก
real มันดูเป็นธรรมชาติแล้วแบบทุกคนก็แสดงออกมาได้แบบ น่าเอ็นดูแบบว่า
ๆน่ารัก
มีมีชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสอง
เออคำว่าหนึ่งคำว่าสองชอบมากเลยอ่ะ
อะไรเงี้ยเออชอบชอบความแบบมันดูน่ารักอ่ะมัน
มันแบบมัน relate กับเราเหมือนกันนะเพราะแบบเวลาแบบเพื่อนอยู่กับหวานใจเราก็จะแบบ
เออ
อ่ะอย่างเงี้ยฉันรู้พวกแกก็เป็น <laughs> แบบ feel แบบ เออก็เห็นเพื่อนดีใจก็ดีใจด้วยแหละแต่ก็แบบมันก็หมั่นไส้อ่ะ
เออแต่ก็แบบ
feel แบบ
คันแค้วคันแค้วอื้อ
เอออยากแซวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อะไรเงี้ยเออชอบชอบที่มันเป็นแบบ เอ็ม วี มีเนื้อหามีอะไรอย่างงี้แบบว่าเหมือนจริงๆอ่ะถ้าเป็นเต้นอย่างเดียวอ่ะก็อย่างแบบอ่า
อืม
ล่าสุดไอไลบอย
อืมอะไรบ่อย
ก็ชอบนะ แบบชอบแบบ โหมันได้มันได้มันได้อืมอืมอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเป็นอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบมันสบายตามันดูแบบ
เยี่ยวมากเพลงนั้นอะ ใช่
เอ้ยมันดีนะอะไรอย่างเงี้ยแบบอืม
ฟังได้เรื่อยๆเพลินๆหูอืม
ชอบชอบแต่ว่าพูดถึงว่า mood and tone ก็ชอบเหมือนกันแบบ
อืม
เราก็แบบชอบสีชมพูด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ไหม
เออ
ก็ดูมีความแบบชมพูชมใจแล้วก็แบบ makeup อะไรใดๆเขาดูแบบ ไปด้วยกัน
อืม
แบบเอ้ยปาร์ตี้แบบเหมือนจ้างช่างคนเดียวกันเหมือนมามาปาร์ตี้ที่บ้านก็มามาแต่งตัวที่บ้านนะอะไรเงี้ยแบบจ้างช่างให้แล้ว
มันมีนะเว้ยมันมีนะเว้ยคนที่เขาแบบไปปาร์ตี้แล้วเขาแบบว่าอยากให้เพื่อนแต่งโทนเดียวกันอ่ะ
เออ
<laughs> ก็แบบจ้างช่างมาให้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออจ้าง ใช่มันดูแบบเออชอบอ่ะมันไปด้วยกันหมดอะไรเงี้ยมันดีมันพาไปด้วยกันยกเว้นแบบเนื้อหาตอนแรกกับตอนท้ายไม่ไปด้วยกันเลย
อืม
<laughs> แบบอีกูเขินตัวบิดเลยแบบ
เออนั่งบิดอยู่เหมือนกันนะตอนแรกแบบ
เออ
เฮ้ยตอนจบมันต้องลงเอยด้วยความแบบว่าเปิดมาแล้วแบบว่า
อืม เออก็ชอบ
ตอนแรกฉันคาดหวังว่าเปิดเค้กมันจะเป็นคำว่าเป็นแฟนกันไหม <laughs> สรุป
feel แบบว่าก็ก็ไม่ได้จะล้อเล่นสักหน่อยก็เอาจริงๆผมเอาจริงไม่ใช่แล้วล้อเล่นจริง
อืม เออเออ <laughs> ก็คือไปรอเล่นไกลๆของจริงเลยนะคะ
ๆไป วันนี้ก็ ประมาณนี้
เออด้วยประการฉะนี้นะคะทุกคน
ประมาณนี้ ฝากกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
Subscribe
ไลค์ก็กด
กระดิ่ง และถ้าเกิดว่าใครที่อยากที่จะ request เพลงอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะมาอ่านแล้วก็จะพิจารณาไปทำ reaction นะคะทุกคน หวังว่าวันนี้ทุกคนจะชื่นชอบกันนะคะ ถ้ามีคอมเมนต์ยังไงก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
บาย ซีนเช็ดปากเมื่อกี้ฉันนึกถึงอะไรรู้ปะ
หืม
ถึงที่ เบบี้ไม เฮ้ยต้องทำยังไงให้เขาเช็ดปากฉัน
อ๋อ
ฉันต้องทำเลยมากกว่านี้
โอ้เยอะไป
อาไออาจจะทำอย่างนั้น อืมเลิกหรือยังนะ เช็ดปากฉันสิ
อันเนี้ยอย่างที่พูดไปอ่ะ ผู้หญิงจะชอบผู้ชายแบบเนี้ยได้ไม่ยากเลยอ่ะเป็นผู้ชายที่แบบ
มันแพรวพราว
เออ แล้วแบบเขาทำโดยเขาไม่รู้ตัวว่ามันแบบ
ไม่ไม่ใช่ไม่รู้ตัวนะผู้ชายแบบเนี้ยมันรู้
เออ มันรู้แต่ว่ามันก็แล้วไงอ่ะ ฉันแค่อยากมีเธอในชีวิต
ก็แบบ
ฉันไม่ได้อยากมีเธอเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ฉันชอบที่เธอชอบฉัน
เออ
แต่ฉันไม่ได้ชอบเธอ
ใช่ต้อง ต้องคำนี้เลย ฉันชอบที่เธอชอบฉัน
เออแค่แบบชอบเวลามีคนมาชอบ
เออ
มีคนมาใส่ใจเรารู้สึกแบบ fulfill ตัวเองอะไรเงี้ย
อืม
ผู้ชายแบบนี้เนี่ย
โดน
ขอให้แกเจอคนแบบแกเฮ้ย
เฮ้ย เลยเหรอ
มันต้องโดนสักท
เอีอ